สวัสดีค่ะ <laughs> น้องกะทินะคะ เก้า เดือน สิบห้า วัน ก็ยังคงอยู่ที่คอนโดน้ำทะเลอยู่นะคะ ปุ่มอะไร อ๋อ ที่ไม่ให้เปิดเหรอ อ๋อ ที่น้าหอมไม่ให้โดนใช่ไหมโทษที ที่จ๋า อ้า จ๊ะเอ๊ะ ที่จ๋า อาจ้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 า ทำอะไรอยู่คะ?